ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ยิงอีกแล้ว มินามิโนะทำประตูเกมอุ่นเครื่องนอกรอบ ทาคุมิ มินามิโนะทำประตูให้กับลิเวอร์พูลได้อีกแล้ว ในเกมอุ่นเครื่องแบบลับสุดยอดที่หงส์แดงลิเวอร์พูลเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ โดยคนที่ได้ลงเล่นในนัดดังกล่าว เป็นพวกนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมกับลีดยูไนเต็ด ทาคุมิ มินามิโนะปีกชาวญี่ปุ่นของลิเวอร์พูล ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทำประตูได้ในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดกับทีมชุด บี ของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ ส่วนใหญ่แล้วคนของลิเวอร์พูลที่ได้ลงเล่นในนัดดังกล่าว คือนักเตะในทีมชุดใหญ่ที่ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่หงส์แดงเอาชนะลีดยูไนเต็ด สี่ ประตูต่อสาม โดยมันเป็นเกมที่ลับสุดยอดมากๆ จนเพิ่งจะมีคนมารู้ว่าเตะกัน และเป็นเกมที่ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาดูในสนามอีกด้วย ทั้งนี้มินามิโนะทำประตูได้ในช่วงก่อนพักครึ่ง แต่ทีมชุด บี ของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นั้นได้ประตูตีเสมอในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย จากการที่มีนักเตะลิเวอร์พูลทำเข้าประตูตัวเอง ทำให้สกอร์จบลงด้วยการเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แต่ก็ถือว่าอดีตแข้งของเรดบูลซาลซ์บวร์กนั้นกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีพอตัว เพราะเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา เขาก็เพิ่งจะทำประตูในเกมอุ่นเครื่องที่ลิเวอร์พูลถล่มแบล็กพูลไปได้ เจ็ด ประตูต่อสอง และถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้น เขาก็ทำประตูได้ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ลิเวอร์พูลแพ้อาร์เซนอลในช่วงดวลจุดโทษเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้ด้วยเช่นกัน โดยนอกจากทาคุมิ มินามิโนะแล้วนั้น นักเตะที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ได้แก่อาเดรียน เจมิลเนอร์ เซอร์แดน ชากิลี่ ดีวอกโอริกี้ และโจเอลมาติป ส่วนลอริส คาริอุส แฮร์รี่ วิลสัน และเรียน บิลสเตอร์นั้น ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในช่วงพักครึ่ง ตัวละครลับ ลิเวอร์พูลเล็งสอยแนวรับลีกแดนมักกะโรนีร่วมทัพ ใครบอกว่าลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อเพิ่ม แบบนี้เรียกว่าแอบซุ่ม เมื่อทางลิเวอร์พูลนั้นทำไม่รู้ไม่ชี้เรื่องของการคว้าตัวนักเตะ แต่มีรายงานข่าวล่าสุดออกมาว่า ทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้น จ้องที่จะคว้านักเตะแนวรับจากลีกแดนมักกะโรนีมาร่วมทัพ หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมนี ตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจที่จะคว้าตัวโอมาคอลลี่ กองหลังชาวแกมเบียจากซัมโดเรีย ที่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สิบจุดแปด ล้านปอนด์เท่านั้น จากการรายงานของแซมนิว ทเวนตี้โฟร์ ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์จะปิดทำการอย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้แล้ว แต่ทางด้านยอดทีมจากถิ่นเมอร์ซี่ไซด์นั้น เพิ่งจะได้ตัวแข้งรายใหม่มาร่วมทีมเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น นั่นก็คือคอตาซิมิการ์ด แบ็กซ้ายที่ย้ายมาจากโอลิมเปียกอสด้วยค่าตัว สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ และด้วยขุมกำลังที่แทบจะชุดเดิมนั้น ทำให้เกิดคำถามมากมายว่า พวกเขาจะสามารถป้องกันแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้เอาไว้ได้หรือไม่ แต่ทว่าล่าสุดนั้นจากกระแสดังกล่าว ว่าทีมกำลังให้ความสนใจในตัวโอมาคอลลี่ นั่นเป็นเพราะว่าเจอเกนครอปนั้น ต้องการที่จะเสริมขุมกำลังในแดนหลังที่เริ่มจะไม่เหนียวแน่นเหมือนเคย และการลงสนามนัดแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น ลิเวอร์พูลเสียไปถึง สาม ประตู ซึ่งถือเป็นข้อบ่งชี้ได้อย่างชัดเจน นอกจากนั้นยังมีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่า โดยก่อนหน้านี้นั้น ลิเวอร์พูลได้เสียเดยันลอฟเลน ปราการหลังจอมเก๋าชาวโครเอเชียซึ่งย้ายไปอยู่กับสโมสรเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก สโมสรดังของประเทศรัสเซียก่อนหน้านี้ ทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลเหลือปราการหลังตัวกลางในทีมชุดใหญ่ เพียงแค่เวอร์จิลฟานไดค์ โจโกเมส และโจเอลมาติปเท่านั้น สื่อเผย ไวนาดุมขอสัญญาฉบับใหม่จากหงส์ยาว สี่ ปี หลังเจ้าตัวตัดสินใจอยู่ทีมต่อ สื่อจากประเทศฮอลแลนด์ บ้านเกิดของไวนาดุมได้ออกมารายงานว่า จอร์จินิโย ไวนาดุมนั้น ยังคงรอข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากลิเวอร์พูล หลังจากที่เจ้าตัวตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับทีมต่อไป ไวนาดุมมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปี ตกเป็นข่าวกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา แต่หลังจากที่ตัวเขาได้มีการจับเข่าคุยกับกุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปแล้ว ทำให้ตัวเขาได้ทำการตัดสินใจแล้วว่าต้องการจะอยู่กับหงส์แดงต่อไป โดยดาวเตะดัตแมนรายนี้เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยพยายามเจรจาขยายสัญญาเพิ่มเติม แต่สถานการณ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายก็เงียบหายไป และล่าสุดหลังจากที่ตัดสินใจได้แล้วว่าจะอยู่กับทีม สื่อของฮอลแลนด์อย่างเทเลกราฟและ เอ ดี ก็บอกว่า จอร์จินิโย ไวนาดุม กำลังรอข้อเสนอใหม่จากทางลิเวอร์พูลอยู่ในขณะนี้ โดยรายงานข่าวล่าสุดยังเสริมอีกว่า อดีตแข้งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้น ต้องการสัญญาระยะยาว สี่ ปี ซึ่งเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลยังไม่เห็นพ้อง และพยายามที่จะเจรจากับไวนาดุมในเรื่องนี้ สำหรับจอร์จินิโย ไวนาดุมนั้น ตัวเขากำลังจะอายุครบ สามสิบ ปีในเดือนพฤศจิกายนนี้ เขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และถือเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เดอะค็อปใจชื้น เจอเก้นคล็อปแย้มอนาคตกับลิเวอร์พูลออกมาแล้ว แฟนบอลของลิเวอร์พูลคงจะยิ้มกันแก้มปริหลังจากที่เจอเก้นคล็อปกุนซือคนเก่งของสโมสร เปิดใจถึงอนาคตระยะยาวกับหงส์แดงแล้ว เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลทีมแชมป์เก่าของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น ไม่ปิดโอกาสที่จะต่อสัญญาคุมทัพหงส์แดง หลังสัญญาฉบับปัจจุบันของเจอเก้นคล็อปนั้น จะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามเจอเก้นคล็อปเองก็ได้ยืนยันว่า ถ้าถึงเวลาอำลาถิ่นแอนฟิลด์แล้ว จะยังไม่รับงานที่อื่นโดยทันที โดยจะขอพักเป็นเวลาหนึ่งปีก่อน เจอเก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมนีในวัย ห้าสิบสาม ปี ให้สัมภาษณ์ผ่านทางช่อง YouTube ของลีลอยมาตาต้า เมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่า มีผู้คนมากมายถามผมถึงเรื่องนี้ ผมไม่เคยได้ยินคนถามเป๊ป กาดิโอลาแบบนี้เลย ทั้งที่สัญญาของเขาจะหมดในปีหน้าแล้ว ผมยังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกตั้งสี่ปี หลายอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานั้น มันไม่ได้มีสิ่งใดเป็นนิรันดร์ ผมคิดว่าอีกสี่ปีผมถึงจะค่อยคิด ว่าผมจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญา และถ้าหากผมไม่ต่อผมก็คงจะไปพักร้อนสักก่อน เมื่อผมตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลไป แน่นอนว่าผมจะไม่ทำงานใหม่ทันทีในวันรุ่งขึ้น ผมจะต้องขอพักเบรกเป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากที่ลาลิเวอร์พูล เจอเก้นคล็อปที่เข้ามาทำงานในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบห้า เจ้าตัวได้พาทีมลิเวอร์พูลชุดนี้คว้ามาแล้ว ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และแชมป์สโมสรโลก ตำนานปืนใหญ่ออกโรงเตือนหงส์มีสิทธิ์จบอันดับที่สี่แน่หากไม่เสริมทัพ พอลเมอร์สัน ตำนานของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล บอกว่าเขาจะไม่รู้สึกแปลกใจเลย ถ้าหากลิเวอร์พูลต้องจบเพียงแค่อันดับที่สี่ในฤดูกาลนี้ เว้นแต่ว่าพวกเขาจะเสริมผู้เล่นใหม่ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง หงส์แดงลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการเปิดบ้านเชือดทีมน้องใหม่ลีดยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อสาม ในช่วงซัมเมอร์นี้ถือเป็นอีกครั้งที่พวกเขาค่อนข้างจะเงียบในตลาดซื้อขายนักเตะ หลังจากที่เพิ่งจะคว้าได้เพียงแค่คอตาซิมิการ์ด แบ็กซ้ายตัวสำรองจากโอลิมเปียกอสเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น พอลเมอร์สัน ตำนานนักเตะของอาร์เซนอล ได้พูดถึงความเป็นไปได้ในฤดูกาลนี้ของทีมแชมป์เก่าเอาไว้ว่า ลิเวอร์พูลสามารถหล่นไปอยู่ที่สี่ได้ง่ายๆเลยนะ คุณดูประตูที่ลิเวอร์พูลเสียให้กับลีดยูไนเต็ดสิ ผมคิดว่าพวกเขาคงจะลงเล่นเกมนี้โดยคิดว่าจะกินลีดได้สบาย ผมคิดว่าอย่างไรก็ตาม พวกเขาจำเป็นจะต้องซื้อนักเตะใหม่สักตัวหรือสองตัว ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้าหากพวกเขาจบในอันดับที่สี่ในฤดูกาลนี้ และผมก็คิดมาแบบนี้ตั้งแต่ก่อนเกมกับลีดยูไนเต็ดแล้ว พวกเขาคือทีมชุดเดิม และพวกเขาก็มีหลายคนที่จำเป็นจะต้องลงเล่นในทุกสัปดาห์ เวอร์จิล ฟานไดค์ห้ามเจ็บ ฟูลแบ็กทั้งสองข้างก็ห้ามเจ็บ พวกเขาไม่มีตัวแทนเลย หากสามประสานในแดนหน้าได้รับบาดเจ็บด้วย แต่ถ้าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้มีใครที่ได้รับบาดเจ็บ สิ่งที่เราจะได้เห็นจากฤดูกาลที่ดำเนินไปก็คือ ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะพร้อมรับมือในเรื่องนี้ เพราะว่าทีมของพวกเขานั้นมีขนาดใหญ่มาก นั่นเป็นเหตุผลที่ผมกังวลสำหรับลิเวอร์พูล พวกเขามีผู้เล่นอยู่ ห้าถึงหก คนที่จะต้องลงสนามในทุกสัปดาห์ ไม่เช่นนั้นทีมของพวกเขาจะยวบลงไปเป็นอย่างมาก พอลเมอร์สัน ตำนานนักเตะของอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเรานั้นควรที่จะซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มในช่วงซัมเมอร์นี้หรือเปล่า และถ้าหากสุดท้ายแล้วทีมของเราไม่ซื้อใครเข้ามาเพิ่มจริง คุณคิดว่าลิเวอร์พูลจะจบฤดูกาลในอันดับที่เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ